สำหรับมือใหม่ควรวิ่งลู่วิ่งระดับไหนดีคะโอ้โหคำถามนี้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายนะครับแล้วอยากจะขึ้นลู่วิ่งอยากจะใช้ลู่วิ่งนะแต่ไม่รู้ว่าต้องเลือกระดับความเร็วเท่าไหร่ความชันเท่าไหร่นะครับผมอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับเวลาเราขึ้นลู่วิ่งเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนนะครับว่าเราจะเอาอะไรเราจะทำอะไรเราจะเดินชิวๆโซนสองหรือจะไปโซนสามหรือจะโซนสี่หรือจะโซนห้านะครับเราต้องการอะไรนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมือใหม่นะก็อยากจะเดินโซนสองถูกต้องไหมครับเพราะว่าโซนสองเนี่ยเป็นโซนที่ร่างกายเนี่ยใช้ไขมันได้ดีที่สุดนะครับอัตราส่วนพลังงานในการใช้เดินโซนสองเนี่ยใช้ไขมันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากไกลโคเจนหรือว่าแป้งนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยอยากจะเดินโซนสองแต่ทีนี้ปัญหามันคือแบบนี้เลยครับแบบที่เขาถามเลยคือแล้วมันต้องปรับยังไงพี่มันต้องปรับความเร็วความชันเท่าไหร่นะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับพอขึ้นลู่วิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งปรับความชันปรับความเร็วก่อนนะครับเราลองเดินก่อนปรับความเร็วก่อนนะครับเดินให้ชินสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่าบางคนไม่เคยขึ้นลู่วิ่งเลยนะครับมันจะตื่นตื่นมันจะงงงอาจจะเดินแล้วเป๋ๆอะไรเงี้ยนะครับเอาความเร็วที่เราแบบเฮ้ยเดินได้สบายๆก่อน เอาความเร็วที่เราเดินได้แบบสบายๆสบายๆนะครับแล้วทีนี้นะครับลองดู heart rate นะครับ heart rate ดูยังไงลองดูที่นาฬิกาก็ได้นะครับลองดูที่นาฬิกาก็ได้หรือว่าดูที่อ่าลู่วิ่งก็ได้ทุกวันนี้นะครับลู่วิ่งมันมีตัวจับวัด heart rate อยู่แล้วนะครับว่า heart rate มันถึงโซนสองหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินแล้วนะครับ heart rate ยังไม่ถึงโซนสองเราลองปรับความเร็วขึ้นมาอีกอย่าเพิ่งปรับความชันนะผมยังไม่ได้ให้ปรับความชันนะปรับความเร็วขึ้นมาอีกปรับขึ้นมาอีกปรับขึ้นมาอีก เอาความเร็วที่เราเดินเร็วที่สุดไหว อาจจะไม่ต้องที่สุดก็ได้เกือบที่สุดไหวแบบสืบเท้าเร็วๆอ่ะไหวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินเร็วแล้วนะจับ heart rate แล้วนะยังไม่ถึงโซนสองใช่ไหมครับค่อยๆปรับความชันขึ้นครับทีละ step ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มเสร็จปุ๊บรอสักประมาณสามนาทีห้านาทีให้ร่างกายมันปรับก่อนให้หัวใจมันขึ้นก่อนนะครับจริงๆแล้วมันแค่ สองถึงสาม นาทีหัวใจมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะพอหัวใจมันเริ่มขึ้นนะอ้าวยังไม่ถึงโซนสองนี่ปรับความชันอีก เราจบเรื่องความเร็วแล้วนะตอนนี้มาปรับความชันนะครับปรับปรับปรับขึ้นไปเรื่อยอ๋อจนตอนนี้หัวใจขึ้นโซนสองแล้วนะครับทีเนี้ยจำเลยครับจำไว้ว่าอ๋อความเร็วสมมุตินะสมมุติความเร็วห้าความชันห้าแบบเนี้ยอ๋อหัวใจเราอยู่โซนสองนี่แหละครับคือการใช้ลู่วิ่งให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าลู่วิ่งนะครับแต่ละลู่มอเตอร์ไม่เท่ากันความเร็วไม่เท่ากันความแข็งแรงไม่เท่ากันเราไม่สามารถใช้ความเร็ว เดิมกับทุกลู่วิ่งกับทุกยี่ห้อได้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับเราควรต้องค่อยๆเรียนรู้ไปทีละตัวทีละตัวว่าอ๋อยี่ห้อนี้รุ่นนี้มันใช้ความเร็วแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจำได้เองเดี๋ยวเราทำบ่อยๆเราจะจำได้เองนะครับแล้วคำถามต่อมาคือพี่แล้วถ้าเกิดอยากจะวิ่งล่ะถ้าอยากจะวิ่งนะครับแนะนำนะยังไม่ต้องปรับความชันครับเอาแค่เอาแค่พื้นแฟลตธรรมดาก่อนไม่ต้องชันนะครับปรับไปเรื่อยๆจนอยู่ใน speed ที่เราสามารถ jog เบาๆได้ลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับคือการใช้ลู่วิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะไม่งงจะไม่มีคำถามนี้ตามมานะว่าต้องปรับลู่วิ่งยังไงความเร็วความชันเท่าไหร่นะครับจะไม่งงแน่นอนนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับใครว่ามีประโยชน์นะกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้นะผมกำลังทำคอร์สเทรนออนไลน์อยู่นะครับคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นสามเดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเทรนเลยคือหนึ่งโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง ไม่อดอาหารไม่ใช่กินไม่ได้บังคับกินไข่ต้มไก่ต้มแห้งๆแน่นอนนะครับส่วนที่สองนะครับโปรแกรมออกกำลังกายต้องทำยังไงบ้างอยู่ยิมต้องทำยังไงอยู่บ้านต้องทำยังไงอ่าอยู่ห้องต้องทำยังไงนะครับสามารถทำได้หมดนะครับส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ว่าหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่โซนไหนเนี่ยที่บอกเมื่อกี้เลยโซนไหนนะครับกี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนนะครับแล้วต้องใส่เทคนิคอะไรไปเพิ่มไหม เอช ไอ ที ต้องทำไหมนะครับผมบอกผมสอนหมดหมดเปลือกนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือนเป็นการ train private แบบส่วนตัวหนึ่งหนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจนะคลิกลิงก์ที่หน้า bio ที่หน้าอ่า หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบเป็นคนดูแลเองทั้งหมดตลอดสามเดือนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ